ได้เวลาเที่ยงแล้ว เที่ยงมื้อนี้ของโจมีอะไรบ้าง ก็จะมีหมูทอดนะครับ แจ่ว แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียว ไปเดี๋ยวรอ พอดีว่าทรายแฟนปุ้ยก็ไม่อยู่นะครับ ไปส่งเตาที่ระยองฮิ มา วันนี้กินหมู ทอดข้าวเหนียว แดนแดน แดน เดี๋ยวกินข้าวก่อนฝุ่น พักก่อนพักก่อน อันนี้มี หมูมันฝุ่นเดี๋ยวมากินข้าวก่อน กินเสร็จก่อนค่อยนั่นฝุ่นฝุ่นปิว เก้าอี้ไปนะเอาเก้าอี้ไม่ให้ตัวหน่อย ซอสนั่นเอานะ โอ้โหฝุ่นอ้าวเหี้ยกินฝุ่นเขาเรียกถ้าเป็นเหล็กก็เป็นธาตุเหล็ก อันนี้เป็นธาตุไม้ <laughs> กิน ธาตุไม้เสริมความแข็งแรงให้ร่างกาย โอเคอ่ะกินไป เจริญพร